ช่วงต่อไปก็คือช่วงรีวิวปีหนึ่งเทอมหนึ่ง
อันนี้คือประเด็นหลักของคลิปนี้เลย
ใช่
คือเราจะมาเล่าให้ฟังว่าปีหนึ่งเทอมหนึ่งคือแบบหลายคนที่พอเข้าจุฬาใช่ป่ะแล้วคือแบบมันเรียนนอกคณะได้เว้ย คือกูอะแบบไม่ได้ซิลกูเพิ่งแบบจบม.6 แล้วกูเพิ่งเข้ามหาลัยกูก็เลยตื่นเต้นมากกูอะเป็นคนอยากเข้ารัฐศาสตร์แต่ว่ากู <laughs> ก็เลยอยากไปเรียนรัฐศาสตร์เว้ย
เออ
เออกูก็เลยไปดูวิชาสังคมวิทยาแต่ความจริงกูอะไม่ได้อยากเรียนอาชญาวิทยาขนาดนั้น
อ้าว
แต่แม่งมีแค่สองอันเนี้ย
กูอยากเรียนขนาดนั้น
อ๋อเหรอแต่ถ้ามันไม่ใช่อาชญาวิทยาไม่ต้องเรียนแบบ
อะไรวะ
ธุรกิจสังคมวิทยาอะไรไม่รู้อะ
หรอไม่ได้จำ
เออกูก็เลยอยากเรียนอาชญาวิทยาขนาดนั้นก็ได้
อืม
เออ เออแล้วมันเป็นไงมึงเล่าดิ
มึงโยนมาได้เหี้ยวะ
หลังจากที่มึงหลังจากที่เราไปโรงเรียนวิชาอาชญาวิทยากับ
อ๋อเหมือนเราก็ไปลงแล้วไปเช็คชื่อก่อนว่าอาจารย์คนไหนที่เป็นคนสอนแล้วก็เจอชื่ออาจารย์คนหนึ่งอันนี้จะไม่บอก
อืม อืม อืม
แต่ว่าย่อว่า
อักษรย่ออมร
เข้าไปเรียนแล้วก็ไปหาชื่อมาใช่ไหมแล้วก็หา contact ติดต่ออาจารย์เพราะไม่รู้ต้องเรียนยังไง
เออ อืม
เพราะกูก็ไม่เคยเรียนเหมือนกัน
อืม
แล้ว
เฮ้ยแต่มึงอยู่ถาปัตย์มึงอยู่จุฬามา3 ปีแล้วนะ
มึงถาปัดมันไม่ต้องเรียนโทนอกคณะ
อ๋อ
สมองสมอง
อ๋อ อ๋อ
สมอง
เรียนมาน้อยโทษที เดี๋ยวกูลองไปเรียนถาปัตย์ก่อน
เอาดิ
ซิว
แล้วชื่อกลับมา
ไม่ติด หมายถึงไม่ติดนิเทศ พอเราติดต่อ
ติดต่ออาจารย์ไป
ครูผู้สอนไป
แล้วมึงเงามันคือตากูบุ๋มแล้วแบบพอมันมีเงาข้างบนอะตากูจะหายไปมึงดูดิ โอเคตากูไม่หายไปแล้ว
ไม่เป็นไร แต่คิวมึงยังอยู่มันได้แหละ
<laughs> เหี้ย
มึงเขียนคิวนี่คือมึงใช้ปากกาหรือดินสอกด
ผู้กัน
อ๋อผู้กันจีนเหรอ คิว
<laughs> เออถึงไหนนะ
อ๋อพอเราติดต่อเออ
อ๋อแล้วเราก็ให้หาพาเขียว ติดต่ออาจารย์ไปอ่ะมึงติดต่อยังไง
อ๋อ อ๋อกูทักกูเมลไปเว้ยตอนแรกคือตอนแรกกูเมลไป ว่ากูอะอยากลงวิชานี้แต่ว่ากูแบบไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์กูลงได้ไหมแล้วเขาบอกว่า ก็ลงได้แต่ว่าแบบอาจจะต้องมีความรู้เรื่องประมวลกฎหมายอาญาแต่ว่าอ่านเพิ่มได้
อืม
ปุ๊บกูก็แบบ
อุ๊ยน่าสนใจ
เออกูรู้สึกว่าเออมันก็พอไหวแล้วมั้งกูก็เลยลงไปเว้ยแล้วคือกู ก็บอกเขาว่าแบบกูก็ถามเขาว่าเออเรียนยังไงแบบใช้มีไลน์กลุ่มไหมมีซูมไหมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ดึงเข้าไลน์กลุ่มกับ Microsoft Teams ป่ะ
เออใช่แล้วกูก็เข้าไลน์กลุ่มไปกับมึงสองคนตอนแรก
เออ วะ
เข้าคาบแรกไปกูตื่นเต้นมากแล้วเข้าไปเรียนแล้วเขาก็เหมือนอาจารย์ก็วุ่นวายกับไลน์กลุ่มอยู่ประมาณ
อ๋อ เออมึงอีแค่เกือบ2 ชั่วโมงอะแบบ
2 ชั่วโมงไม่เกือบ
แม่งนั่งแบบ
นั่งแบบ
อันนี้คือจานแม่งมีสองไลน์เว้ยวาวุ่นว่าแบบ
เหมือน
แม่งชวนคนเข้าไลน์กลุ่มไม่เป็นเว้ย
เออใช่
เออแล้วแม่งก็ไม่รู้ว่าจะทำให้คนอื่นยังไงแบบเข้ามาในไลน์กลุ่มที่กูกับมึงอยู่
เออ
แม่งจนไอ้เหี้ยนี่แม่งนั่งแบบจานเอา QR code แปะไหมคะ
เหมือนตอนแรกอะอาจารย์แม่งจะไล่ add ไลน์แล้วก็ดึงเข้ากลุ่มทีละคน
เออ
จนกูแบบกูนั่งฟังแบบชั่วโมงเนี่ยกูหงุดหงิดเลยว่าอาจารย์คะหนูเปิด QR code แล้วให้เพื่อนสแกนเข้าให้ไหมคะแล้วโอ้มันทำได้เหรอ งั้นทำให้หน่อย
มึงเชื่อป่ะแล้วตอนนั้นกูแบบตลกมากเว้ยกูแบบแล้วคือเพื่อนกูแบบเรียนมหิดลเรียนวิศวะอะไรอย่างงี้ใช่ปะแม่งก็นั่งบ่นให้ฟังว่าโหเชี่ยเปิดเทอมมหาลัยแบบ เรียนหนักว่ะอะไรเงี้ยกูก็เลยถ่ายของกูไปให้ดู เอ้ยจานกูแม่งตลกสัตว์ไอ้เหี้ยแม่ง2 ชั่วโมงแล้วแม่ง
จริงเลย
<laughs> ยังชวนคนเข้าไลน์อยู่เลยตอนแรกแบบคำ
แล้วแบบกูกับมึงก็เกิดความสงสัยว่าอมรคือใครก็ไปอ่านประวัติเขากัน
เออ
แล้วเราก็เจอแบบเรื่องราวของเขามากมายเราก็เกิดการลังเลว่าเราควรจะถอนดีไหมหรือว่าจะควรฝืนเรียนต่อ
เออ
เขาก็ดูตลกดีดูไม่แย่ขนาดนั้น
แล้วคือกูอะก็ไปเจอโพสต์ใน Facebook เว้ย เหมือนกับว่าเป็นนิสิตคนหนึ่งใช่ป่ะที่เออเขาเคยเรียนกับอาจารย์คนนี้นั่นแหละแล้วจบไปแล้ว
เออ อืม อืม
แล้วเหมือนจบออกมาก็เป็นแบบเรียกร้องประชาธิปไตยทำให้ฟังว่าตอนเรียนแม่งไปเจออะไรมาบ้างกับอาจารย์คนนี้ใช่ป่ะ
เออ
แล้วเออพี่คนเนี้ยเขาก็เขียนไว้ว่าแบบ เนี่ย เดี๋ยวรู้เลยว่า คาบแรกเนี่ย อาจารย์คนนี้จะต้องบอกว่าตัวเองมาจากออกฟอร์ด <laughs> จะต้องจบออกฟอร์ดมาเว้ยแล้วกูอ่านไปประมาณ10 นาทีอะ
พูด
แม่งพูดออกมา <laughs> ว่าแบบสมัยที่อยู่ออกฟอร์ด
เหมือนอันเนี้ยเขาจะให้เอกสารมาเป็นเกี่ยวกับอาชญาวิทยาเป็นภาษาอังกฤษแล้วตอนสอนเขาก็จะแบบว่า
อืม
นั่งอ่านแล้วก็แปลให้ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ถามว่าคำนี้แปลว่าอะไร <laughs> คำนี้แปลว่าอะไร
เออเหมือนกูเรียนภาษาสมมติเรียกชื่อใช่ป่ะสมมติกูชื่อแบบสมจิตอย่างเงี้ย
กูก็แบบ
เออแบบสมมติมีนิสิตชื่อสมจิตอยู่ในคลาสแม่งก็ไหนสมจิตดูหัวข้อนี้สิแล้วสรุปใจความให้ครูฟังหน่อย
อืม
แล้วกูก็ต้องแบบ นั่งแบบกูเป็นสมจิตกูต้องนั่งเงียบไปแป๊บนึงแล้วกูก็อ่านแล้วกูก็เล่าให้เขาฟังแล้วก็ โอเคเก่งมาก แล้วไหนสมชายลองดูหัวข้อต่อไปสิแปลว่าอะไรสรุปใจความให้ฟังหน่อย
ก็คือ
<laughs> เล่นอยู่อย่างเงี้ยอีเหี้ย
ทางคาบ ทางคาบก็คือแบบนิสิตแปลกันเองแล้วก็สอนกันเองแล้วถูกเปล่าก็ไม่รู้จากนั้นก็มีแล้วเขาก็มีการบ้านให้ทุกอาทิตย์ที่แบบว่าต้องไปหาแบบข่าวหรือว่าเขียนเกี่ยวกับอาชญาวิทยาแล้วก็
เออ อีเหี้ย เออพวกแบบข่าวอาชญากรรมแล้วก็เอาแบบทฤษฎีมาเชื่อมโยงปะว่าแบบ
แบบ เออเออเออ เออเออว่าแบบ
ทำไมอาชญากรคนนี้ถึงก่ออาชญากรรมแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่แบบว่ามันแบบเป็นแนวโน้มทฤษฎีไหนได้บ้างอะไรอย่างงี้คือกูรู้สึกว่าเอาจริงอะตัวเนื้อหากับวิชาแม่งก็ดูน่าเรียนนะเว้ยแบบไปหาข่าวมา
เออ
นู่นนั่นกูว่ามันก็โอเคแต่ว่า คือแบบ อืมอืมอืม
อืมคือแบบ ทั้งเทอมอะแบบคือ
กูทำอยู่แค่นี้อย่างเดิม
เออพวกกูแบบ ซิลเอ้ยถอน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 ตอนแบบ2
<laughs> ถอน
อาทิตย์สุดท้ายใช่ป่ะแต่คือมันก็เรียนแบบเกือบครบเทอมแล้วอะแต่แบบ
เออใช่เออแล้วแล้วแบบแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยไปทุกคาบทุกคาบทุกคาบแล้วแบบบางคาบก็เหมือนกับว่าเออเดี๋ยวจะขึ้นเรื่องนี้แล้วนะแต่ว่าก็เหมือนลืมอ่ะมึงมันก็แบบ
เออ
อยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าอ้าววันนี้ใครจะเริ่ม present ข่าวคนแรกกูก็อ้าวชิบหายแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วบอกว่าแบบเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันแล้วพอถึงอาทิตย์นั้นจริงๆอ่ะก็ไม่ได้เรียนเว้ยแล้วก็มานั่ง
เออ อืม
present ข่าวจนแบบเดี๋ยว present ก่อน
เออ
present เสร็จค่อยเรียนไอ้เหี้ย present เสร็จเที่ยงนะ
ก็คือหมดคาบ หมดคาบ
แล้วก็ไม่ได้เรียนอยู่ดี
เออใช่
เออจนแบบพวกกูถอนกัน
ไม่เราถอนเพราะว่าเหมือนช่วงคาบท้ายๆอ่ะมันใกล้แบบ final แล้วใช่ไหมแล้วเขาก็ เหมือนเขาก็ยังตกลงไม่ได้ว่าเขาจะให้เราแบบ สอบหรือว่าให้ส่งงาน
เออแม่งถามตั้งแต่คาบแรกเว้ยถามว่าแบบเราจะ
แล้ว เอายังไงกันดี
final เราจะสอบหรือว่าสั่งเป็นงาน
ใช่แล้ว
แล้วแม่งก็ถามอย่างเงี้ยทุกคาบตลอดแบบเริ่มต้น
ใช่ แล้ว แล้วคือตอนแรกๆอ่ะเหมือนทุกคนก็ตกลงกันแล้วว่าเออเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ส่งงาน
อืม
แล้วแบบทุกครั้งก็จะมีคนแบบเปิดไมค์แล้วก็แย้งว่าอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะให้สั่งงานแต่อ๋อโอเคโอเคได้งั้นเดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาสั่งแล้วกัน <laughs> จนหมดเทอมแม่งก็ยังไม่สั่งอ่ะมึงเราสักพักแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่เขาเคยแบบว่า เขาเคยแบบเขาบอกว่าเนี่ยพวกเรายังไม่มีคะแนนเก็บเลยสักอย่างที่เขาแบบ
อืม
ยังไม่รู้ว่าจะให้เกรดอะไรกูก็แบบอ้าวแล้วที่กู present มาทั้งเทอมนี่คือ
เออ
ก็ที่ present มาทั้งเทอมก็คือแบบมันก็เหมือนเขายังไม่รู้เขาจะให้คะแนนเรายังไงกูก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนที่ผ่านมากูเหมือนเรียนไปเปล่าๆหมายถึงว่าความรู้ก็พอได้มาบ้างแต่ก็
เออ
แต่แบบ
ใช่
แต่กับคะแนนอะเหมือนจะแบบแม่งเหมือนคนจะสุ่มเกรดอะกู
เอออีเหี้ย
ก็เลย ชวนเคียง ถอน
แต่ความจริงอ่ะกูอ่ะอยากถอนตั้งแต่
ตั้งแต่คาบแรกๆ
มันมีตอนหนึ่งเว้ยแม่งสอนเรื่องตำรวจแล้วแม่งถามว่าแบบ ตำแหน่งในสำนักงานตำรวจในสนอ่ะแม่งจะมีตำแหน่งอะไรบ้าง แล้วคือนึกออกปะกูก็ไม่รู้กันอย่างเงี้ยจนแบบจนกูงอนมันกลับแล้วกูก็เลยถอนแม่งเลยพอไอ้เชี่ยนี่ชวนปุ๊บกูถอนเลย
มันดูแบบเหมือนคนจะถอนอยู่ตลอดเวลากูว่าแต่กูฝืนเรียนใช่ป่ะจนแบบจนครั้งที่เขาบอกว่าดูแบบไม่มีคะแนนจริงจังอ่ะกูก็เลยแบบโอเค งั้นกูไปแล้ว <laughs> ก็คือเป็นเทอมแรกปีหนึ่งเทอมหนึ่งของคนนี้
เออ
มี W ในแรก
เฮ้ย นี่แบบมหาลัยครั้งแรกในชีวิต first time
นี่
university life กูติด W ตัวแรกเลย
โคตร โคตรสวย
เปิดทรานสคริปต์ขึ้นมาวิชาแรก W
แล้วก็แบบว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาถามตอนเราไปสมัครงานว่าทำไมถึงมี W แต่เทอมแรกมึงตอบว่าอะไร
กูก็จะส่งลิงก์วิกิพีเดียไปว่า
บอก
เรียนกับคนเนี้ย
ลองไปเรียนดูครับ <laughs> พี่ลองไป sit in ก็ได้ครับเดี๋ยวพี่จะเข้าใจผม
เออว่าทำไมเราถึงต้องถอน
มึงกูฝืนจนมันติด W ก็บุญแค่ไหนแล้วไอ้สัส
เออใช่ปะมึงแบบ
กูอดทนมาก
เออกูว่าถ้าเรียนต่ออะ คือมันก็อาจจะได้แบบ
มึงว่าเกรดเราจะเป็นยังไงวะกู
กูว่ามันก็สุ่มอะมันก็
สุ่มกูว่าสุ่มกู
C B
ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้ A แต่คือกูไม่เคยโชคดีไง
อ๋อ
กูรู้สึกว่ากูน่าจะได้แบบ B หรือเปล่า B หรือ C
ไม่แต่กูว่าวิชาอื่นเนี่ยก็จะเหี้ยกว่านี้เพราะว่าเราต้องแบบเอา energy มาประสาทแดกกับวิชาเหี้ยวันพุธเช้าอะ
อืมอืมใช่
เออ แต่ก็ไม่ใช่วิชาอื่นกูจะได้ดี
วิชาอื่นกูก็ไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไหร่นะ <laughs> เผอิญ
<laughs> แต่ บางคนแย่กว่านี้แหละถ้ากูไม่ถอนอีเหี้ยนี่ออกไป
เราเป็นแบบเด็กสายกิจกรรมไงมึงเราเลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องเกรดขนาดนั้น
อ๋อเออ
กิจกรรมอะไรวะ
เออกิจกรรมแบบเนี้ยกิจกรรมแบบเนี้ย <laughs> ไร้สาระ
เออเป็นคนสร้างสีสันให้เพื่อนๆ
มึง เออ
ถึงเพื่อนจะไม่ได้ขอ
มึงสรุปเกี่ยวเหี้ยอะไรกับวารสารสนเทศวะ
ก็เผื่อน้องคนไหนที่มาดูคลิปนี้แล้วอยากเรียนโทรัฐศาสตร์ก็ อย่าเรียนวิชานี้ <laughs> อย่าลองของ
เออแนะนำให้ปรึกษาเด็กรัฐศาสตร์
กูก็ถามแล้วนะ
จริงเหรอมึงถามเรา
อ๋อมันเขาแค่บอกชื่อเฉยๆไม่ได้บอกว่าสอนดีหรือไม่ดีกูไม่ได้ถาม
อ๋อมึงถามแค่ว่าเรียนกับใครฮะ
โอเคกูยังไม่ได้ถาม เออโอเคต่อไป
จะได้ไม่ติด W กัน
กลับมาที่วิชาของตัวนิเทศในทุกวันจันทร์เช้าเราจะเรียนวิชาอะไรคะ
เออ มีด้วยเหรอมึง
อีคอน
อ๋อ <laughs> ไม่ได้เรียน
ตอนเช้าไม่มีเรียนเหรอ
ไม่มีปะ